หากใครต้องการเติม FC Coin ให้นึกถึง เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกสะดวกและปลอดภัย มีให้เลือกช็อปแบบหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Xbox หรือว่าจะเป็นตระกูล พี เอส ก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ตามใจ พิเศษวันนี้ใช้ส่วนลด BBWTF ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากเติม coin FC ให้นึกถึง เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม กันเลย ถ้าอยากจะเติมเกมให้นึกถึง ELASTICSHOP เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า ห้า ปี และผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่น คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง ELASTICSHOP ได้เลย ล่าสุดครับลีดส์ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ แปด ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ถือว่าผลงานนะครับสำหรับเด็กดาวรุ่งชุดนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับทรงๆครับทุกคนที่ก็มีมาตรฐานที่โอเค เล่นได้ดุดัน แต่ว่าขาดความเนี้ยบนะบางทีก็อาจจะเสียประตูง่าย แต่ก็มาด้วยความดุดันไงทุกคน แน่นอนว่าเราต้องปลุกปั้นต่อไปสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดในชุดนี้นะ ใน part ที่แล้วครับเราสามารถที่จะบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้สำเร็จครับ ซึ่งก็เป็นสกอร์ สามสอง ที่โคตรสนุกสุดมันครับ โดยประตูที่เกิดขึ้นนะครับผมในเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นจังหวะของซามูครับที่กดแฮตทริกและก็พาเราทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวครับซึ่งล่าสุดครับนามดี้คอลลินครับก็พาทีมลงสนามแข่งขันเป็นเกมแรกครับซึ่งในรายของคอลลินครับเกมนี้เจอกับแมนยูพี่แกก็ถือว่าสร้างมาตรฐานได้ดีนะครับผมเรตติ้งในเกมแรกจบที่ เจ็ดจุดแปด เรตติ้งเท่ากับเฮอร์ซ็อกคู่เซนเตอร์ของเขาเลย แล้วก็พาลีดส์ยูไนเต็ดครับชนะแมนยูได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยฮะซึ่งในพักหลังครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าจังหวะ cross จากด้านข้างเข้าสู่ตรงกลางให้ซามูเนี่ยทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดเริ่มที่จะสร้างเป็น signature ได้สำเร็จครับและซามูพี่แกก็ค่อนข้างคมนะกับการรับบอล cross จากด้านข้าง แต่ก่อนจะไปถึงคาราบาวคัพครับเรามาดูในส่วนของ เอฟ เอ คัพกันก่อนครับรอบแรกครับเกมแรกที่เราได้เล่นครับเราจะเจอกับสโต๊กนะซึ่งเกมนี้นะก็เป็นเกมพิเศษครับเราเจอไม่หนักและเราจะเอาดาวรุ่งที่เรามีเนี่ยลงไปให้ได้มากที่สุดครับเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมีใครที่ฟอร์มมันเตะตาเข้าตากันบ้างครับที่เราดันขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ซึ่งตอนนี้ครับถ้าดูใน Academy นะครับผมเท่าที่เห็นเนี่ยนักเตะระดับอายุ สิบหก ขึ้นไปที่สามารถดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ก็ยังไม่มีใครที่เตะตามากขึ้นนะถ้าดูจากรายงานล่าสุด ห้า คนเฮ้ยอันนี้น่าสนใจหลายคนครับไปดูกัน คนแรกนะครับผมที่น่าสนใจก็จะเป็นทางด้านของโลแกนแพทนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นกองกลางตัวรับวัย สิบหก เก้าสิบสี่ เรตติ้งเอ้ยตัวนี้ผมว่าเอาเข้าสู่ Academy ไปก่อน และอีกหนึ่งคนครับคือจอร์จสมิธวัย สิบห้า ก็เป็นกลางรับเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะยังดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ไม่ได้ แต่ว่าเอาเข้า Academy ไปก่อนละกัน ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งเยอรมนีครับทุกคนเราก็ไปหาดาวรุ่งครับทางด้านของฟิลิปสตอลเนี่ยวัย สิบเจ็ด นะครับผม แปดสิบสาม เรตติ้งแบ็คขวาอันนี้น่าสนใจเอาเอาเข้าสู่ Academy ไปก่อน แล้วก็แพทริกแฮสนะครับผมตัวนี้โอ้ตัวนี้ดูดีนะแบ็คขวาวัย สิบเจ็ด potential เก้าสิบสี่ อ่ะจัดไป แล้วก็แบ็คซ้ายครับมานูเอลกรีเกอร์ครับทุกคนตัวนี้แบ็คซ้ายวัย สิบหกเฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะอะไรครับผมฉะนั้นเนี่ยคนที่ผมน่าจะดันขึ้นไปก็คือ แบ็คขวาอย่างแพทริกแฮชนะครับผมตัวนี้เนี่ยวัยสิบเจ็ด เก้าสิบสี่เรตติ้งโอ้โหต้องเอาไปปั้นต่อนะเราไม่มีแบ็คขวาสำรองด้วยนะครับผมอ่ะจัดไปเลย อีกหนึ่งคนครับคือทางด้านของ ฟีเต้ฟริกนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไปทับทางกับมิเชลในตำแหน่งแบ็คซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วก็อาจจะปล่อยยืมก็ได้นะเพราะว่าน้องเนี่ยมี potential ที่ดีครับต้องได้รับการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะจัดไปอีกหนึ่งเลยส่วนกลางรับอย่างโลแกนแพลตนะครับตัวนี้เนี่ยเออผมค่อนข้างชื่นชอบนะเพราะว่ารูปทรงสัดส่วนค่อนข้างดีสูงโปร่งนะครับ อีกหนึ่งคนก็ชอบเหมือนกันคือจอร์จสมิธสองคนนี้เนี่ยชอบทั้งคู่แต่จอร์จสมิธเนี่ยวัยสิบห้าแต่ว่าแพทเนี่ยวัยสิบหกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้เลยโอเคเอาละครับวันนี้ทุกคนจะได้เห็นดาวรุ่งกันแบบจัดเต็มนะทุกคนเพราะว่าในส่วนของผู้รักษาประตูเนี่ยเริ่มต้นมาเราใช้ลูเซโลครับจากอะคาเดมี่นะแล้วก็ในส่วนแบ็คขวาเนี่ยเป็นแฮสนะครับผมที่เราดันขึ้นมาใหม่แบ็คซ้ายเนี่ยผมเลือกเป็นบาโก้อยากให้เขาได้เรียกความฟิตกลับมาครับปีกขวาเนี่ยเป็นคุณย่าปีกซ้ายเป็นมาเร็กครับแล้วก็กองกลางเราใช้แพลตครับที่เพิ่งดันขึ้นมาเลยครับส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้เนี่ยพักซามูใช้เป็นในด้านของวิลเลียมโกเมสแทนนั่นเองครับเกมแรกครับในศึก เอฟ เอ ครับนะเราจะเจอกับ Stoke City ครับเกมนี้ครับลีดยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ง่ายนักเพราะว่าพี่แกเนี่ยเลือกจะใช้ทีมดาวรุ่งซะส่วนมากครับกับการเจอกับ Stoke City ชุดใหญ่ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะมีทางด้านของแอชลีย์ฟิลิปด้วยครับกองหลังที่เราสนใจตั้งแต่ต้นปีแต่เขาเนี่ยยืมตัวกับสโต๊กอยู่ครับสเปนตัวจริงครับของฝั่งลีดยูไนเต็ดครับก็ต้องบอกเลยว่าดาวรุ่งกันชุดใหญ่เหมือนกันนะทั้งขวาซ้ายเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดาวรุ่งวัย สิบหก สิบเจ็ด เท่านั้นเองครับต้องมาดูว่าปีนี้เนี่ย ลีดยูไนเต็ดจะปลุกปั้นดาวรุ่งขึ้นมาได้เยอะแค่ไหนครับเอาละครับเดินจับไม้จับมือครับฝั่งสโต๊กเนี่ยก็น่าจะคลับคลั่งไปด้วยนักเตะที่เขาใช้เป็นชุดหลักๆอยู่แล้วครับรวมพลังกันก่อนเริ่มเกมครับลูเซโลครับวัยสิบหกปีเท่านั้นครับสำหรับผู้รักษาประตูมือสามของทีมนะแล้วก็เบนตินบาโก้วันนี้ก็กลับมาแบบเต็มตัวครับเอาละครับเกมจะเริ่มครับจากฝั่งลีดยูไนเต็ดครับ วันนี้ครับถือว่าเป็นชุดเรียกได้ว่า ผสมผสานครับแต่ว่าจะเน้นไปในทางเด็กซะส่วนมากเอเดนเฮเวนมาสวยครับที่มันฮอฟยกข้ามมา เข้าเร็วครับแต่ว่าเอ็นซองซี่ และจังหวะนี้เคาะมาสวยรอจังหวะวิลเลียมวิลเลียมรอเพื่อนเติมมาได้ดีแล้วอารอนสันเข้ามายิงเสาแรกโอ้โห ยังโดนโจนสันเซฟครับเหลือเชื่อ และเปิดแต่มุมครอสเข้ามาครับจังหวะนี้เฮเวนขึ้นแหม่ปั๊มไม่ถึงและบอลดงโดมาตกที่เพียร์สัน เพียร์สัน กระดกทิ้งมาก่อนครับแล้วยาวๆมาเก็บได้ครับสโต๊กครับสาดยาวขึ้นมาครับยี่สิบนาทีครับโอกาสยังไม่จังเท่าไหร่ครับมาสวยครับที่อารอนสัน ฝากมา แล้วเคาะหนึ่งสองเคาะมาที่วิลเลียมโกเมสวิลเลียมหักดึงกลับมาที่อารอนสันเข้ามาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเอาจนได้เจาะตรงกลางนี่แหละโอ้โห แม่ถือว่าสโต๊กพยายามบีบให้กลางแน่นแต่ว่าเราก็เจาะตรงกลางซะเลยโอ้โหถือว่าทำได้ดี การใช้วิลเลียมโกเมสเนี่ยเป็นตัวเหมือนเป็นกึ่ง false nine นะถือว่าทำได้ดีแล้วอาร์สันพีเกก็ยิงเอาจริงไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าบอลมันเรียดครับเป็นของแสลงของผู้รักษาประตูอยู่แล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับในเกมนี้สวยงาม หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ ริโก้อ้าวไม่ดีคุณย่า คุณย่าเก็บมาได้แล้ววิลเลียมโกเมสฝากออกขวามาจังหวะนี้อาร์สันเห็นโอ้โหแต่ว่าเลือกแม่เลือกยากไปหน่อยอาร์สัน มีดัวเต้คอยเติมแล้วบอลดงโดมาเฮเว่นชิงจังหวะแล้วมงสะบัดต่อไปได้ดิมาที่อาร์สัน อาร์สันยกมาแล้วมาเรกพักพักได้ดีจังหวะนี้เก็บบอลลงพื้นยังยิงไม่ได้ฝ่าวที่อาร์สันอาร์สันคืนกลับมา แล้วฝ่าวที่อาร์สันจังหวะนี้เล่นฮุกวงในดีมากครับแม่ยังคืนมาได้แล้วเคาะกลับมามาที่แพทแพทยิงไกลเลยบงทิ้งออกมา แล้วก็หมดครึ่งแรกครับเกมถือว่าสโต๊กก็มาเล่นเกมรับอย่างเดียวครับและคือเขารับแบบรับแน่นด้วยครับในจังหวะที่เราได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โอกาสเดียวในครึ่งแรกครับในครึ่งหลังนี่ก็ต้องไปว่ากันต่อว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับครึ่งหลังไม่ได้แล้วบริยูเต็ดมีการแก้แผนและก็ส่งนักเตะลงมาเพิ่มครับคือซามูครับลงมาแล้วก็วันนี้เล่นในครึ่งหลังเป็นระบบ สี่ สอง สี่ ไปแล้วครับ แล้วกวาดมาสวยๆอาแล้วครึ่งหลังมาคุณย่าคุณย่าแก้มาสวยที่ซามูเอล มาได้ดีครับซามูเอลเข้ามาวงนอกฝากเข้ามาที่คุณย่าเห็นมาที่ซามูเอลหลุดขึ้นมาซามูเอลยิงเองแล้วบอล กระเด็นมาโอ้โห โต๊ะนี่คือโลกันดีมากแล้วมาที่โกเมส โกเมสยังเปิดไม่ได้โกเมสเข้าด้านในโกเมสเข้าซ้ายอีกทีครอสไปเสาไกลแม่ไปเข้ามือของโจฮันสันนะ ขึ้นมาสโต๊กยกมาออกข้างมา มานโฮป มานโฮปเจอกับบาโก้แล้วครอสมา มงมาสเบลออกซ้ายไปแล้วดูครับ back four เขาไม่ขึ้นแล้วถึงแม้จะตามอยู่วิลเลียมฝากไปวิลเลียมจังหวะนี้อารอนสันอารอนสันแทงขวายาวๆมาที่ดูอาเต้ก็ยังยากอยู่ครับที่จะเจาะโอ้โหแน่นเหลือเกิน เอาละแปดสิบเอ็ดนาทีครับโอ้เกมค่อนข้างจืดแล้วตัดมาได้เอาแล้วจะจืดแค่ไหนมาที่อารอนสันอารอนสันหลุดขึ้นมาแล้วปั่นขวายังยิงติดบล็อกโอ้โหมันยังมาบล็อกจานอีกอะเนี่ยโอ้โห แปดสิบหกนาทีแล้วโอ้โหเกม ไม่มีจังหวะจบเลยครับคือสโต๊กก็มาแบบอุดแบบโคตรพ่อโคตรแม่อุดแล้วสโต๊กขึ้นมาจังหวะนี้สโต๊กขึ้นมาที่มานโฮปมานโฮปมาบาโก้ฮู บาโก้สุดยอดนะบูลูกนี้ เฮฟเว่นครับสาดโด่งๆขึ้นมาแล้วเบนโดกเก็บได้เบนโดกไปไม่ได้ครับโอ้โหดูครับเฮฟเว่นกระดกทิ้งไป ก็หมดเวลาจนได้ครับ <laughs> เป็นเกมการแข่งขันที่อึดอัดสุดๆตั้งแต่เล่น การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤษฤดูกาลนี้มาเลยครับคือ สโต๊กนี่มันอุดแบบรถถังสองชั้นนะทุกคนแล้วคือเราจะเจาะไม่ง่ายครับเพราะเขาเจตจำนงคือแม่งอุดอย่างเดียวจริงๆอะโอกาสจบเขาน้อยมากครับส่วนเรานี่ก็พยายามที่จะหาโอกาสเข้าทำให้ได้มากที่สุดซึ่งวันนี้เนี่ย <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับกว่าจะได้แต่ละครั้งที่ได้จบสกอร์และเราก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับแบบเฉือนๆนะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์นี้เราจะแก้เกมอย่างไรในอนาคตนะฮะเอาละเกมถัดไปเนี่ยไม่ต้องพักหายใจหายคอนานครับเกมที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่เหนื่อยที่สุดคือเราเจอเกมรับสุดขั้วของสโต๊คครับเกมต่อไปเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะซึ่งการแข่งขันคาราบาวคัพเนี่ยน่าจะแบ่งเป็นสอง leg ทุกคน leg เหย้าและก็ leg เยือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นที่บ้านก่อนเจอกับอาร์เซนอลผมค่อนข้างที่จะคิดว่าเราน่าจะไม่แพ้นะแต่ว่าชนะหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแต่ว่าก็ไม่แน่ทุกคนเพราะว่าอาร์เซนอลครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพี่แกรองจ่าฝูงนะคืออาร์เซนอลเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่อันตรายมากแต่ผมก็เชื่อว่าเราเล่นในบ้านนะแข็งแกร่งแต่ว่าไปเยือนเกมที่สองเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปลุ้นอีกที เอาละครับผมตอนนี้เนี่ยมีดีลเข้ามารัวๆครับเบนเดนอารอนสันนะครับผมกองกลางตัวรุกครับทางด้านของเอสโมนาโกเนี่ยยื่นซื้อเข้ามาที่ หกจุดห้า ล้านปอนด์คือถ้าเกิดสมมุติว่าผมขายอารอนสันผมก็ต้องไปหากองกลางตัวรับสำรองเข้ามาอีกหนึ่งหรืออาจจะเป็นตัวหมุนเวียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบอารอนสันอยู่นะฟอร์มเขาดีผมก็เลยคิดว่าเราไม่ขายดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Develop Plan กันนิดนึงครับล่าสุดเอเดนเฮฟเว่นเนี่ยก็บรรลุการเป็น Playing Defender นะครับผมหนึ่งดาวแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะเก็บให้เขาได้สักสองดาวนะแต่ผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเฮฟเว่นดูจะเติบโตช้านิดนึงแต่ผมก็ยังเชื่อใจว่าน้องเนี่ยจะไปได้ไกลกว่านี้นะ อาชิเกะครับสุดท้ายก็สามารถบรรลุเป็น Holding บวกสองได้เรียบร้อยนะ ส่วนทางด้านของมาเซลหลุยครับพี่แกกำลัง develop เป็นกลางรับอยู่ซึ่งผมก็ไม่ได้ให้เขาเล่นเป็นกลางรับแบบ holding ตัวตัดเกมหรือ box crasher อะไรอย่างงี้นะคืออยากให้เขาเป็นตัวคุมจังหวะซึ่งเขาทำได้ดีแต่ว่าต้องใช้เวลาอีก แปดสิบหก week เลยนะฮะในเกมที่แล้วครับเราได้เห็นฟอร์มของแอชลีย์ฟิลิปนะคือเขาเป็นกองหลังที่ ดูไม่ได้หวือหวาครับแต่ว่าจังหวะผิดพลาดไม่ได้ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นในเกมกับสโต๊กที่ผ่านมาที่เขาหนึบๆเหนียวๆเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมคิดว่าเออน่าสนใจดี แต่ปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีกองหลังค่อนข้างเยอะละ ล่าสุดนะครับผมสองดาวรุ่งของเราเนี่ยมีทีมสนใจด้วยครับคนแรกคือดีแคลนมิเชลครับแบ็กซ้ายอย่างเอลเช่นะสนใจที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ปอนด์ยื่นขอมาแต่ว่าเราไม่ขายครับคนที่สองครับเพิ่งเดบิวต์ไปเกมแรกครับคือทางด้านของแพทริกแฮสนะครับตัวนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ให้เงินถึงสองล้านดูมีแววแต่เราก็ยังไม่ขายอยู่ดีฮะ เอาละครับเกมแรกกับอาร์เซนอลครับผมจะลองซิมแมตช์ดูเพราะแข่งต้องสอง leg นะผมว่ายังมีโอกาสแก้ตัวถ้าเกิดผิดพลาดในเกมแรกแต่ถ้าเกิดเกมแรกเราชนะได้เราก็ค่อนข้างสบายในเกมที่สองครับทุกคน และผลออกมาเป็น สองหนึ่ง เราโดนอาร์เซนอลขึ้นนำมาก่อนครับโอ้โหแล้วก็เป็นคาราฟิโอรี่ครับยิงประตูชัยให้นาทีที่หกสิบสองนะฮะไม่เป็นไรว่ากันต่อใน leg ที่สองครับเราตามอยู่หนึ่งลูก นอกจากนี้นะครับผมกองหลังอย่างชาก้าบีโจครับกองหลังที่เราแทบไม่ได้ใช้ครับคือในรายของเปเปรูเนี่ยเขาเอามาแลกครับเราไม่อยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอต่อรองเป็นราคาเต็มละกันนะฮะและก็ล่าสุดครับเราปล่อยอีธานเอ็มพาดูออกจากทีมเรียบร้อยครับนี่คือกองหลังที่เราไม่ได้ใช้ครับอยู่กับทีมมาราวๆครึ่งฤดูกาลในปีนี้นะฮะเราแทบไม่ได้ใช้ก็ลงตัวจริงเลยครับแล้วก็สุดท้ายขายออกน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะฮะซึ่งเอ็มพาดูครับก็ไปซบเวสต์แฮมทีมใกล้ๆนี่แหละครับผม เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งแน่นอนครับเราขายนักเตะออกไปเยอะครับตอนนี้เรามี budget นะครับผมเงินที่สามารถซื้อจ่ายได้คือสามสิบสามล้านปอนด์เลยนะ ผมว่าสามสิบสามล้านปอนด์ถ้าเราอยากจะจิ้มหนึ่งตำแหน่งนะทุกคนเอาตำแหน่งที่เข้ามาแล้วก็ยกระดับทีมได้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับนี่แหละทุกคนคือธนากะเนี่ยพี่แกก็เล่นได้ดีแต่ว่าก็ดีอยู่ในระดับประมาณหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะสนใจซื้อกองกลางตัวรับตัดเกมมาอีกหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ทางด้านของอาชิเกเนี่ยมีบทบาทในการเติมขึ้นไปเชื่อมเติมขึ้นไปช่วยด้านบนมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งกองกลางคนแรกครับผมมาชอบเอนเจลอันเยลมาเกาครับทุกคนตัวนี้เนี่ยก็เป็นกองกลางตัวรับจากริวนะครับทุกคนแล้วก็มี potential ค่อนข้างสูงราคาเนี่ยก็แค่สิบล้านปอนด์เท่านั้นแต่คือเอามาเนี่ยก็ต้องปั้นต่อนะซึ่งผมคิดว่าก็อยู่ในเจตจำนงเดียวกับนักเตะรีดครับแต่ก็ต้องดูก่อนว่าเรามีคนอื่นเพิ่มเติมอีกไหมซึ่งก็เป็นคนแรกครับที่ผมรู้สึกว่าผมสนใจนะส่วนคนที่สองครับผมดันไปชอบโรมิโอราเวียครับคือใหญ่แล้วก็ในเรื่องของศักยภาพค่อนข้างดีครับราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ยี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ราเวียตอนนี้เนี่ยถึงแม้ status จะดีครับแต่ว่าฟอร์มของพี่แกไม่ค่อยดีนะผมก็เลยคิดว่าโอเค ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยเอาเข้าเป็นตัวเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกัน หรือถ้าเกิดอยากเจ็บและจบผมมองว่าวอร์ตันคือคำตอบที่ดีครับแน่นอนครับวอร์ตันเนี่ยราคาแพงสุดเรตติ้งสูงสุดเป็นนักเตะ homegrown และผมคิดว่าก็น่าจะโอเคนะเรามีเงินพออยู่แล้วครับสำหรับวอร์ตันแต่ว่าวอร์ตันตอนนี้เนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับแต่ผมเชื่อว่าเอามาอยู่กับลีดยูไนเต็ดสามารถขัดเกลาให้ฟอร์มมันดีขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่สามที่ผมสนใจแล้วกันซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะครับผมกลางรับคนแรกที่ผมเข้า shortlist ตั้งแต่ต้นปีคืออาร์มสตรองเนี่ยอาจจะตัดไปก่อนครับคนที่สองครับคืออันเจลมาคาวตัวนี้ผมชอบนะส่วนตัวชอบมากครับแต่ว่าเรตติ้งก็อยู่ เจ็ดสิบห้า ครับคนที่สามเนี่ยคือโรมิโอราเวียนะตัวนี้ก็คือมีลูกหนักลูกใหญ่ครับราคาก็ถือว่าเอาเรื่องครับ ยี่สิบสองจุดห้า เจ็ดสิบเก้า เรตติ้งครับแต่ว่าถ้าเกิดจบเลยก็คืออดัมวอร์ตันครับตัวนี้เป็นกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับผมมองว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะทางด้านของวอร์ตันนะผมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเสริมเข้ามาและสร้าง Impact เนี่ยผมว่าวอร์ตันน่าจะดูเข้าพวกมากที่สุดนะเอาละครับผมเราพูดคุยดีลกับวอร์ตันครับวอร์ตันเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับแต่ว่าต้องมาดูกันว่าฟากฝั่งของคริสตัลพาเลซเขาจะยอมขายด้วยราคาเท่าไหร่ผมจะยื่นไปก่อนที่ราวๆ ยี่สิบหกจุดห้า ครับบวก sell on clause อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าฝั่งคริสตัลพาเลซเขาจะหลงกลแล้วหรือเปล่าครับกับดีลนี้อืมคริสตัลพาเลซขอ สามสิบสอง ล้านปอนด์และ <laughs> พอดีกับ budget ที่เรามีพอดีเป๊ะเลยงั้นผมอาจจะต้องขอต่อรองลงมาครับเหลือประมาณสัก ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์แล้วกัน ดูซิว่าคริสตัลพาเลซจะโอเคกับดีลสองไหม โอ้โหเขาต้องการ สามสิบสองจุดหก ล้านปอนด์เท่านั้นด้วย โอ้โห ต่อรองครั้งที่สามครับอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ล้านปอนด์ครับมา ดูซิว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่า โอ้โหคริสตัลพาเลซต้องการ สามสิบสอง เท่านั้นด้วยนะตอนนี้ฮะงั้นเราสุดท้ายเหมือนกันครับทุกคนสามสิบเอ็ดอะลองดูอีกสักตั้งทุกคนถ้าเกิดเกินกว่านี้เราอาจจะต่อสัญญาไม่ได้นะอู้แล้วโอเคครับสามสิบเอ็ดล้านปอนด์สำหรับอดัมวอร์ตันเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเจียดฉิวมากเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าเราจะมีเงินพอที่จะเซ็นสัญญากับวอร์ตันหรือเปล่าครับ เอาละครับผมพูดคุยสัญญาต้องมาลุ้นกันว่าเงินเราจะพอต่อสัญญากับอดัมวาร์ตันหรือเปล่าครับทุกคน ซึ่งพี่แกก็น่าจะมีใจย้ายมาเล่นกับทีมเราอยู่นะ ในส่วนวาตันครับรับอยู่ที่คริสตัลพาเลซที่ ห้าหมื่นสามพัน นะมาอยู่กับเราผมอาจจะต้องขอลดลงเหลือสักประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์น่าจะพอได้นะแล้วก็ให้เงินกินเปล่าไปสักประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ครับ คืออาจจะต้องขอลดนิดนึงครับว่าทีมเราโครงสร้างยังไม่ดีเท่าคริสตัลพาเลซเลยนะเอาล่ะดูกันว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า เรียบร้อยโอ้โห ใช้เวลาพูดคุยหลายทบเหลือเกินครับกว่าจะต่อรองกับคริสตัลพาเลซได้ และสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นกับการต่อสัญญาครับกับทางด้านของวาตันครับสุดท้ายก็เรียบร้อยครับนะครับผมเปิดตัวอดัมวาตันครับจากคริสตัลพาเลซครับกองกลางตัวรับที่จะเข้ามา ก็น่าจะยืนคู่กับอาชิเกนะเดี๋ยวต้องมาดูครับใครจะเป็นตัวคุมจังหวะใครจะเป็นตัวตัดเกมคือจริงๆอาชิเกก็เล่นเป็น holding ได้ครับเป็นตัวตัดเต็มที่เลยอ่ะส่วนวาตันก็จะเป็นสายแบบ deep lying ไปแทนครับทุกคนผมว่าก็น่าจะได้เหมือนกันซึ่งก็ต้องมาดูครับว่า ใครจะเล่น role ไหนกันแน่ฮะ ซึ่งอย่างที่เห็นครับเราได้วาตันก็มาผมว่าพอใจแล้วคู่นี้ครับเป็นคู่กองกลางอังกฤษทั้งคู่ครับทั้งวาตันแล้วก็อาชิเกนะ และก็ปิดดีลด้วยราคาสามสิบเอ็ดล้านปอนด์ถ้วนครับทุกคนสำหรับอดัมวาตันทีนี้ครับวาตันก็จะเข้ามายืนนะครับควบคู่กับทางด้านของอาชิเกนะผมมองว่าน่าจะลงตัวนะคู่นี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าคู่หูทีมชาติอังกฤษคู่นี้จะเป็นอย่างไรทุกคนและเดินหน้าเข้าสู่เกมคาราบาวเลกที่สองครับเอาละครับผมเลกแรกถือว่าค่อนข้างที่จะลำบากครับเราโดนขึ้นนำมาก่อน สองหนึ่ง ครับแต่ว่าเลกที่สองครับเราก็ได้นักเตะเข้ามาใหม่นะก็คือวาตันครับเติมเสริมกองกลางเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้เราบุกไปเยือนด้วยครับเราจะสามารถแผงฤทธิ์อะไรได้บ้างครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในเกมเลกที่สองวันนี้ครับ เอาละครับผมเกมที่สองครับที่ เอมิเรตสเตเดียมครับวันนี้เราจะเจอกับอาร์เซนอลครับ ถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยเดินลงสนามเรียบร้อยครับในเกมแรกอย่างที่เห็นครับเราโดนนำมาก่อน สองหนึ่ง ครับเกมนี้เนี่ยคือเราตามอยู่หนึ่งประตูครับเพื่อตีเสมอครับ เล่นที่บ้านของอาร์เซนอลไม่ง่ายด้วยฮะ และนี่คือ สี่สามสาม ของอาร์เซนอลครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสำคัญเลยครับ อาร์เตต้าก็ใส่ชุดใหญ่ลงมาเพื่อลุยกับเราเลย ก็ต้องมาดูครับวันนี้เราจะพร้อมแค่ไหนครับนักเตะใหม่อย่างวาตันก็ลงด้วยเลยครับไม่ต้องปรับตัวเลย และก็ สี่สองสามหนึ่ง ของรีดยูไนเต็ดครับถือว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยครับ จะเอาตัวรอดจากรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับได้มากน้อยแค่ไหนฮะ และชุดใหญ่ครับวาตันวันนี้คู่เกรต้องมาดูว่าจะแน่นปึกหรือว่าจะหลงเหลงนะ แล้วรวมพลังกันก่อนครับลีดยูไนเต็ดที่เอมิเรตสเตเดียม เกมที่เอมิเรตสเตเดียมเริ่มต้นเลยครับลีดยูไนเต็ดตามอยู่หนึ่งประตูครับทุกคนเบอร์เกล มาที่เบนโดกแล้วเบนโดกมาจังหวะนี้ชิปขึ้นมาที่ซามูซามูมาพิงพิงอยู่ตบกลับมาแล้วกดเต็มข้อหัวถึงก็ซัดก่อนเลยครับแม่ เอาเลยครับแล้วเปิดครอสมาโด่งโด่งโอ้โห เบอริโน่ขึ้นเทคแล้วเป็น สามหนึ่ง สกอร์รวมครับ โอ้อาร์เซนอลมาเร็วมากสามนาทีทุกคนโอ้โหตอนนี้ขึ้นนำห่างเป็น สามหนึ่ง ไปแล้ว โอ้โหโดนเร็วมากครับยูไนเต็ดเอาไม่อยู่ครับแล้วลูกกลางอากาศของอาร์เซนอล คืออาร์เซนอลครับลูกกลางอากาศพี่แกเป็นจุดขายอยู่แล้วนะแล้วครอสมาเรโน่โอ้โหขึ้นเทคคนเดียวคนที่ประกบคือวาเลนตินบาโก้รู้สึกว่ากลับจากการบาดเจ็บมาพี่แกยังดูไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะลูกนี้ก็เสร็จเลย เอาเลยครับรีดยูไนเต็ดแหมโดนขึ้นนำเร็วต้องการประตูกลายมาเสียประตูเพิ่มซะงั้น บาโก้ฝากเข้ามา มาที่คิสริก สาดโดขึ้นมาครับอาร์เซนอลบอลโด่งๆคอนริน เกเก็บมาสวยงามแล้วแก้มาสวยจังหวะนี้หนึ่งสองมาได้ดีแล้วตรงกลางรออยู่มีซามู มาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาแล้วครับโหจากจังหวะยกของรีเต็ดครับ อาแล้วก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของรีดครับมาเร็วเหมือนกัน <laughs> ยังไม่จบง่ายๆดูจากทรง แม่จังหวะนี้ยอนโต้ครับเห็นด้านของซามูแล้วหยอดขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นเทคได้สูงกว่าและก็เร็วกว่ามากาเยสครับเสาแรกโชว์มาจังหวะนี้แล้วก็มง แบบสวยงามไปเลย อืมแล้วจังหวะนี้คิดริกไปแย่งมาได้ครับทำได้ดีกระดกขึ้นมาครับมาที่เบนโดกพักอกมาสวยแล้วรียูเต็ดมาอีกชุดหนึ่งเบนโดก speed ขึ้นมาเบนโดก speed ขึ้นมาแล้วเบนโดกยกมาที่ซามู แต่ว่าซาลิบาก็ได้ใหญ่เหมือนกัน ปั๊มมาแล้วแก้มาสวยครับวาตันฝากมาสวยจังหวะนี้คิสริกริกเห็นขวาครับไปขวาที่เบนโดกดีกว่าแล้วจังหวะนี้ส่งให้ซามูมงเช็ดอีกแล้ววันนี้มาลูกโด่งรัวๆตามออกมาอยู่ครับเฮอร์ซ็อกโดนบีบมาแล้วจังหวะนี้ออกข้างมา กระดกมา คอนลิดใหม่ปล่อยเลยแล้วเบอรี่ครับควางซ้ายไปที่ยอนโต้ ครับยกมา นำดีคอนลินโอ้โหคอนลินถือว่าทำได้ดีและยกขึ้นมาด้านหน้าแก้มาสวยแต่ว่าเอา บอลเก็บไม่ได้แล้วอาร์เซนอลเก็บไม่ได้เหมือนกันออกซ้ายมาอาแล้วมาจังหวะนี้ยอนโต้ ยอนโต้ดึงจังหวะมาแล้วเล่นหนึ่งสองซามูซ้ายรออยู่แล้วจังหวะนี้มาที่ยอนโต้ดึงจังหวะยอนโต้เข้ามาแล้วยอนโต้ขวายิงติดบล็อกปากาเยสแล้วจังหวะนี้โอ้โห แล้วออกมาด้านข้างจังหวะนี้บาโก้ตัดมาได้แล้วบาโก้คืนมาด้านหน้าครับรอสวนมาอยู่อ่าแล้วมาสวยๆที่คิสริกคิสริกหันมาเจอเบนไว้คืออาร์เซนอลบีบเร็วเหมือนกันทอสซา ต้องระวังเตะมุมของฝั่งอาร์เซนอลครับเปิดครอสมาอย่างวันนี้มองโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเมริโน่ครับโอ้ยแต่ก็หมดครึ่งแรกไปด้วยจังหวะนี้ครับครึ่งหลังเนี่ยต้องดูครับว่าจะแก้อย่างไรครับ ลูกเตะมุมก็อันตรายครับอะไรครับครึ่งหลังของรียูเต็ดครับต้องการอีกหนึ่งประตูครับเพื่อที่จะต่อลมหายใจต่อไปครับ เบอร์เกิลยกมาแล้วจังหวะนี้ให้ซามูเดี่ยวๆไม่ไหวแล้วฉกไม่ดีเบอร์เกิล หลุดออกมาครับที่ฝั่งโยเกเรสโยเกเรส เร็วมากครับโยเกเรสมาสวยๆแล้วจังหวะนี้เฮอร์ซอกต้องตัดเลยครับโอ้โหไม่งั้นไปไกลแน่ๆครับใบอะไรก็ต้องยอมแต่น่าจะเหลืองนะเพราะด้านในมีหลายคนนะ คือตีโค้งไม่ทันครับแล้วพี่แกต้องยอมครับทางด้านของเฮอร์ซอกครับ คือลูกนี้ต้องเอาไว้อยู่ครับตรงนั้นแหละ อาร์เซนอลครองเกมดีมากครับแล้วมาที่โอเดกาด กาเบรียลเราหาบอลไม่เจอครับโอ้โหแม่ครองเหนียวเหลือเกินแล้วตัดมาจังหวะนี้วนกลับมาที่เดแกนไรซ์มาริโน มาจังหวะนี้เอาแล้วรียูเต็ดรอจังหวะแบบนี้แล้วรียูเต็ดมาสวยแล้วไปทำได้ดีครับรียูเต็ดหลุดขึ้นมา มาที่ยอนโต้ดึงจังหวะอยู่แล้วครอสไปซามู อีกแล้วจะเล่นตรงซามูแต่คาราฟิโอรีทำได้ดี แต่มุมของรีเต็ดครับเปิดครอสมามงทิ้งออกมาจังหวะสอง ยังได้อยู่ครับ มาสวยๆมาที่โกเมส พลิกออกมาคอนลินลงมาเล่นเองแล้วคอนลินจังหวะนี้ดึงจังหวะฝากมา อาราซัน มาตั้งปอบและเกขอยิงติดบล็อกอีกโอ้โหน่าเหลือเกินแล้วฝากเข้าในซามูพลิกมาซามูกดเอาแล้วเรียบร้อยโอ้โห เหลือเชื่อ โอ้รียูเต็ดเอาจนได้นาทีที่แปดสิบสี่ครับโอ้โห อื่นใดต้องชมการเจาะทะลวงของผู้เล่นรีดนะ ดูครับเอาจนได้จริงๆครับแล้วมาที่ซามูพลิกหนีมาแล้วดูยิงแบบหักข้อโอ้โห สุดๆครับหักข้อลูกนี้คือย้อนแบบเจเซเกนไม่คาดคิดเรียบร้อยไปเลยแกไปครับที่เบนไว้ เบนไว้จังหวะนี้ช้าแล้วอาราซันอาราซันแหมพี่แกดูครับคึกคักจริงๆอาราซันแล้วอาราซันดูบีบแหมบีบดูมากเบนไว้ ยังไงครับโดนจี้ด้านหลังแล้วเบนไว้แก้มาเบนไว้โอ้ทำได้ดีเบนไว้ยกไป โอ้เหมือนอาร์เซนอลจะยื้อถึงช่วงท้ายแล้วเนี่ยโอ้เก้าสิบสองนาทีทดครบ ฝากมา โยเกเรสแล้วก็หมดเวลาโอ้จะจบอย่างไรครับคู่นี้ ไม่ง่ายครับอาร์เซนอลพี่แกมาแบบ play safe เกินไปแล้วโดนแมรี่ยูเต็ดจังหวะสุดท้ายครับ เราจะเริ่มให้อารอนสันก่อนครับตามด้วยซามูยอนโตโกเมสแล้วก็ฟาตันปิดท้ายคนที่ห้า หาเลยครับอาร์เซนอลเริ่มก่อนครับจังหวะนี้ของบูกโยซาก้าแล้วซาก้าวิ่งเข้ามาซัดเอาไม่เข้าอู้โดนเสาออกไปเองเหลือเชื่อครับโอ้โห แล้วฝั่งของรีดครับ รีเต็ดอารอนสันวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้เรียบร้อยตรงกลางไปเลย คนที่สองครับวิกตอร์โยเกเรส โยเกเรสจังหวะนี้ยิงตรงกลางเรียบร้อยโอ้โหสองคนของอาร์เซนอล แล้วคนที่สองของซามู ซามู และเรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์ไปเลย คนที่สามของอาร์เซนอลครับ จังหวะนี้ทรอสซาวิ่งเข้ามาซัดซ้ายโอ้สบายเลยฮะ จอนโต้ครับคนที่สามของรีดยูไนเต็ด รีดยูไนเต็ดมาจังหวะนี้ยิงมาแล้วเซฟได้ของแตเซเกนโอ้โหไม่ได้เหมือนกันเลยครับแล้วมาดูเดแกนไรซ์บ้าง เดแกนไรซ์จังหวะนี้ยิงตรงกลางครับสองเท่าฮะ โกเมสครับเจอกับแตเซเกนโอ้โหดูตื่นเต้นมากครับลูกนี้ โกเมส วิ่งเข้ามาซัดตรงกลางครับเรียบร้อยครับ สามสอง ถ้าฝั่งของเมริโนยิงไม่เข้าจบตรงนี้ครับอาร์เซนอล วิ่งเข้ามายิงแล้วไว้ถูกทางแต่เซฟไม่ถึง แล้วคนสุดท้ายครับก็คืออดัมวาตันนักเตะใหม่ของรีดยูไนเต็ดครับ ถ้ายิงเข้า ก็ไปต่อครับ รีดยูไนเต็ดวาตันจังหวะนี้วิ่งมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหเล่นตรงกลางเตเซเกนพลาดหมดเลยและรีดยูไนเต็ด เข้าสู่รอบชิงคาราบาวครับและต้องไปลุ้นว่าจะเจอกับใครครับโอ้โห เป็นไปได้ครับรีดยูไนเต็ดเหลือจะเชื่อสุดๆเลยครับจากโดนขึ้นนำมาก่อนในเลกแรก ตีเสมอพลิกขึ้นมาครับแล้วก็ มาเป็นจุดโทษครับและจุดโทษพี่แก คมกว่าเยอะครับโอ้โหจังหวะนี้วาตันเยือกเย็นเหลือเกิน และรีดยูไนเต็ดครับวันนี้ก็ถือว่าบุกมาโอ้โหเรียกว่า ชนะอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นเลยครับแล้ววันนี้เนี่ยเล่นแบบอาร์เซนอลกับรีดเนี่ยเหมือนสลับกันเลยนะคือเราครองเกมเยอะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยพยายามที่จะอุดแล้วก็พยายามเล่นเกมช้าครับแต่ว่าเรานี่ก็ดาหน้าบุกไม่พักสุดท้ายทำสำเร็จครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงไปเลย และสุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลครับโอ้เข้าไปสู่นัดชิงชนะเลิศครับเจอกับรีดยูไนเต็ดครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ง่ายครับลิเวอร์พูลครับค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆครับก็ถือว่าลีดยูไนเต็ด เจอบททดสอบหนักแน่ๆครับในวันที่ ยี่สิบสอง นู่นเลยครับเราจะต้องลุยเกมนัดชิงกับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งนั่นเอง ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับผมว่าในส่วนของลีดยูไนเต็ดเนี่ยโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกยากครับแต่ว่าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปผมว่ามีโอกาสคือจะขึ้นไปถึง top four ได้ไหมผมว่ามีโอกาสนะเพราะว่าห่างกันเพียงแค่สองแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวัง top four ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราจะไปตีในส่วนของอันดับที่หนึ่งอย่างแชมป์ ผมว่าก็อาจจะยากครับ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยห่างค่อนข้างไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องลุ้นกันต่อไปกับลีดชุดนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้รีดเต็ดด้วยนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเรากลับมาเจอกัน กับการชิงชนะเลิศครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่ารีดจะไปได้ไกลแค่ไหน ใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็เป็นกันเป็นกำลังใจให้กับช่องบิ๊กบอสฟักด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ